สวัสดีครับ CTR Camping Tackle Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว ผ้าขนหนูแห้งเร็วนะครับของ Naturehike นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบคูณเจ็ดสิบสาม นะครับ ก็คือ กว้าง เจ็ดสิบสาม นะครับ ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนนะครับ ก็ มีผมสั่งมาสองผืนสองสีนะครับ คนละสีคนละสีกับผู้ช่วยนะผู้ช่วย <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวให้ผู้ช่วยแกะให้ดูดีกว่าว่ากางมาแล้วมันใหญ่ขนาดไหนของผู้ช่วยสีน้ำเงินใช่ไหม เนี่ยพอบอกผู้ช่วยงอน
ไม่น่ารัก
<laughs> น่ารัก
เออ
ดึงได้เลย ดึงออกได้เลย เอ้ย ผืนนั้นเป็นของเธอ
ใช่เพราะว่าเขาชอบสีฟ้า
ไหนลองห่อสิ ลองห่อสิห่อแหนมสิ ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่นะ
ใหญ่สะใจไหม ไหนลองลองนุ่งนี่ลองนุ่งลองนุ่งว่าสมมติว่าถ้ากระโจมอกมาเป็นยังไง
อืม ถ้าคนตัวเล็กๆก็อาจจะมิดอยู่นะ
อ่า
ก็ได้อยู่
ได้อยู่
อืม
นะครับ
โอเคอยู่
โอเคอยู่นะ อันนี้ก็ราคามันก็อยู่ประมาณราคาเต็มมันอยู่ประมาณสี่ร้อย เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าผมก็เหมือนเดิมครับซื้อมาในช่วงที่มันลด สะบั้นหันแหลกนะครับก็ซื้อมาประมาณสองร้อยกว่าบาทเกือบเกือบสามร้อยประมาณนี้นะครับก็ถือว่า น้ำหนักมันคือชอบตรงที่ว่ามันมีซองเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาง่าย นะครับแล้วก็เป็นผ้าแบบแห้งเร็วนะฮะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับมีให้เลือกหลายสีอยู่นะครับของ Naturehike ก็เข้าไปดูนะ Shopee Lazada หรือว่าในร้านใน Facebook นะครับซื้อเอาผมไม่มีขาย นะฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ